สวัสดีครับผม Tun Zilla X2 ครับ มาประเทศไทยต่อ EP 2 ตาที่แล้วนี่ธัญบูรณ์8ประตูเลยเนาะ นี่ไง ดูสกอร์ มัน8ประตูมันเกิน3ประตูมันก็คือแฮตทริกแล้วนะทุกคน3ประตูนี้ก็คือแฮตทริกละ เกิน3ประตูก็คือเกินแฮตทริกไปละ แล้วก็ไอ้กายยิงรอบหนึ่งใช่ไหมกายยิงลูกหนึ่งนี่ไงธนวดีแก้วศรียิงลูกหนึ่ง กูได้แค่ดาวเดียวเองเหรอเพื่อน มีแต่คนได้ดาวเดียวอ่ะผมได้8ดาว นี่โตฟูได้6ดาว แล้วก็ ยังไม่มีใครโดนใบเหลืองมีใบเหลืองมีอยู่โอ้ใบเหลืองเพียบเลยอ่ะ ส่วนมากเป็นประเทศแบบแดงๆเนาะ อินโดนีเซียโอ้โหกาตาร์จีน อินโดนีเซียบราฮิโมเวียอ่านไม่ออก ส่วนใบแดงโดนแค่คนเดียวเนาะ ไปต่อเจอจีนมา เล่นแค่แมตช์4นาทีพอนะผมเอ๊ะจะได้เล่นหลายๆตาหน่อย โอเคไป เอ้ยเราได้เปิดเว้ย ทะลุช่องสวย โอ้โดนเจาะไม่ใช่โดนเจาะหรือโดนบัง จำไม่ได้ ไม่เป็นไร4นาทีอ่ะมันจบไวอยู่แล้ว ไม่ในเรื่องเวลาไม่ค่อยเอ้ยเชี่ยคนชื่ออ่านไม่ออก ส่งคืนให้โตฟูก่อนเอาฟาวไหมนั่นไม่ฟาว มันไม่ฟาวอยู่แล้วแหละแต่คืออยากได้ฟาวเฉยๆใช่เลยแหละ ไปโตฟู อีเรนโบว์ทำเพื่อผมกดผิด50-50อ่ะไม่หรอกไม่50-50บอกเลยคำเดียวว่า100-0เนี่ยเรนโบว์เขาเอาไว้ใช้เวลานี้แต่คือมึงเรนโบว์ไม่ถูกไง ไม่เป็นไรเราได้ถูก ไม่ไปเก็บเลยล่ะไอ้นี่ใครวะเนี่ยแม่งเห็นแก่ตัว กูเปลี่ยนตัวเลยถ้าไม่ใช่ตัวสำคัญโอ้โหหาเนี่ย ชื่ออ่านไม่ออกแน่ ไปตัว โดนบล็อกว่ะ เฮ้ยโตไม่เก็บวะ ต้องให้คุณปัญญามาเก็บให้อย่างเดียวเลย 1-0เข้ามุมสามเหลี่ยมซ้ายไปตรงๆนะ โอเค สไลด์สวย ไปบุกเลย อย่างว่าแหละโกมันเหนียวแทบทุกคนอยู่แล้วเกมเนี้ย โอ้โหโอ้โห นี่สไลด์กันไปสไลด์กันมา คืน เฮ้ย โดนสกัดเอา เรียบร้อยหมดเวลาแล้ว เอ้ามันวิ่งมาโดนตีนเองอ่ะโอ้โหใบเหลืองฟรีเลย ไม่เป็นไรให้เขาฟรีคิกไป ไว้หมดเวลา อ่อนดอย ไหนดูนี่โอกาสเรา60เขา40เรายิง2ตรงกรอบ2เราส่ง19ถูกต้อง15เขาส่ง15ถูกต้อง12เรา tackle 2เขา tackle 1เราฟาวล์1ใบเหลือง1เตรียม tackle อีกรอบ กายเรียบร้อย tackle เดี๋ยวนะปีกนี่มันฝั่งขวานี่ไอ้กายมันปีกซ้าย โอ้โห tackle ว่าวอ่ะไม่เป็นไร เอ้ยสินค้ามาทำหายเวลานี้เนี่ย โอ้โหโกมันหยิบจากตีนเลย เอ้า ไม่เป็นไรครับ มันกะ เชี่ยใบแดง เซลาโน ไปครับลุยครับ เชียเรนโบว์อีกแล้วโอ้โหแล้วเรนโบว์แม่งโคตรไกลเลยไง ลืมไปมันไม่ใช่ฟีฟ่าโมบาย มาดิ ใบแดงอีกสักคนเป็นไรไป ไปเลยทันวิ่งขึ้น โมง โอ้ยไม่เป็นไร ออฟไซด์โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ชนะเนาะ แต่จริงๆอยากได้ corner มากเลยถ้าได้ corner นะชนะแน่เฮ้ยใบเหลือง2คน3คนน่ะ อะไรกูวิ่งคนเดียวกูวิ่งคนเดียวตอนนี้กูวิ่งคนเดียวนะ ฟาว โหเขาส่งใกล้กันจัด เอาเฮ้ย อันนี้จะโดนใบแดงเรียบร้อยโดนใบแดง ใบแดงคู่อ่ะโอเค ขออภัยในคำหยาบนะ ไปปีกกูได้บอลแล้ววิ่งเลยโอ้หมดเวลาก่อนไม่เป็นไรชนะโว้ย ใบแดงหนึ่ง ฮะใบแดงหนึ่งเหรอเดี๋ยวขอดูทีมหน่อย แดงสองเลยโว้ย RB อ่ะคนนี้มาแทนแล้วกัน แต่เซนเตอร์แบ็กเลยสิ ใช้ DM แทนได้ปะ ได้อยู่ไหม เฮ้ยลงไม่ได้อะ โอ้ลืมเอาออกก่อน อันนึงนะขออนุญาตจัดทีมใหม่ก่อนเอ้ยโฆษณาไอเวน เจออินโดนีเซียนะครับผม แมตช์ที่3เอาเราได้เสื้อแดงเว้ย นี่นะผมเปลี่ยนคนละ ขอบอลลูกเดิม เราได้เขียวฮะ โอ้ยส่งแรงเกินอ่ะ เฮ้ยอย่าช้าได้ป่ะมันเปลืองเวลาคลิป อย่าฟาวอย่าฟาว โอ้เมื่อกี้มึงวิ่งไปหยิบไปเก็บได้อ่ะ ไม่เป็นไรนี่ไงได้บอลแล้วอ้าว ใครวะฉันไม่ใคร ส่งแรงจังวะปัญญา ไม่ใช่ไอซูกิโยนุง มึงโอ้ยยุงกัด ไม่เข้าโว้ย อย่างนี้ส่งมันตรงโอเค มองโอ้ยประตูแม่งชนขนาดนั้นไม่ฟาวด้วยไงวะ อยากสไลด์อะ สไลด์มา ใบแดงสักคนนะใบเหลืองโดนใบเหลืองเคยยังชั่ว ใบแดงสักคน ตู มันไม่วิ่งขึ้นอ่ะ มันเหมือนมันรอเราอยู่ เราได้ทุ่มไว้เราได้ทุ่มเรายังได้ทุ่มเฮ้ยทำไมต้องรอวะไปหยิบแล้วก็ทุ่มเลยไม่ได้เหรอ ไหนก็โดนแย่งอีกเลย ใช้ความพยายาม เกือบได้ยิง corner แล้ว ฟาวปัญญาว่ะ เอาใบเหลืองอีกสักคน คุณวอเตอร์เมลอนนะฮะ อ้าว มันโดนเองเว้ย เฮ้ยสไลด์กูเจ็บเลย ไป หมดเวลาครึ่งแรก 0-0 เจออินโดน่าจะ 0-0 นั่นแหละ เพราะว่าอินโดเขาก็โหดนะ เขาโหดเอาเรื่องให้อินโด แหมมีการวนรอบแบบสไลด์แม่ง ส่วนมากเกมนี้เวลาเราสไลด์มันจะไม่ค่อยโดนบอลนะ มันจะโดนขาส่วนใหญ่ super save ทำไมชอบส่งติดพวกคนอื่นวะ มาไอโตฟูคนที่เก่งอันดับ2สวย เอาไม่ให้โตฟูส่ง โอ้โห ลืมไปว่ามันต้องเข้าไปในประตูเลยถึงจะตรง แมตช์นี้ขอไม่เอาเสมอ ขอชนะ ลุย เรียบร้อย 1-0 ละ ตอนนี้ธัญบูรณ์ก็ได้ประตูรวมเป็น10ประตูแล้วนะ ปัญญา แหม ส่งลูกชิปซะด้วย อาจจะเห็นว่าส่วนใหญ่ผมจะใช้นิ้วจิ้มกดแทนที่ผมจะใช้ปุ่มพาสนะ คือปุ่มพาสมันแบบมันตรงตัวเกินอะ ไม่เข้าได้ไงวะ มึงไปเก็บบอลดิไอ้เหี้ยแต่ละคนดูใหม่ดูลูกนี้ใหม่ กายส่งมาทัน มันคือมันต้องเข้าอ่ะแต่คือดวงเราซวยไง ปัญญา สุรศักดิ์ คอร์เนอร์สวย ชุดเหมือนอนาเซอร์เลยวะ ใครเตะออกวะเนี่ย ขอเหอะขออีกลูกนึงเหอะ เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วว้าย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  โอ้โห เฮ้ยโฆษณา โหยูเบกิสถานโคตรเก่งเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูมันเริ่มใกล้เราแล้ว เราต้องเอาจริงละ ไอแลนด์วะ ไอแลนด์4 ดาวครึ่ง4 ดาวเศษ เราได้เปิด สนามสวยดีว่ะ ไวจังวะ ตั้ง4 นาทีเองนะ สไลด์สวยสไลด์อีกทีนึงสวย ไปไปไปต่อ บุกเลยบุกเลย ส่งไกลก่อน สวย อันนี้ไปละไปละขึ้นบนละ ขึ้นบนละ กันได้เหรอกันได้อ้ายกายไปเก็บดีโอ้ ต้องรอให้ปัญญามาเอาเหรอ แล้วปัญญามันก็ไม่เอาด้วยไงเมื่อกี้อ้าวนี่ไม่ใช่ปัญญานี่หว่า โขกไม่ทันวะ แบ็คขวาขึ้นมายิง เนี่ยไอคนชื่อแปลกๆเนี่ยผมอยากเปลี่ยนตัวลงมากเลย อยู่ไหนวะไอ้นี่หรอชื่อแปลกๆ เอาไอ้นี่มาแทนดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ผิดเชี่ยสวยแล้วไง กดผิด ผิดตัว จะเอาไอ้ชื่อแปลกออกโอ้ ช่างมัน เล่นแม่งเงี้ยแหละ ไป ประตูไม่เซฟไว้โอ้แม่ง อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรมากครับเริ่มมีอาการร้อนๆนิดนึงแล้ว แม่ง สไลด์ไม่เข้าวะ ตอนนี้คือใช้อารมณ์ใส่ตัวละครอย่างเดียวเลยนะ เอาไปเหอะใบเหลืองอะไรช่างแม่งเหอะใบแดงก็เอามาเลย ไม่กลัว สไลด์ก็ไม่โดนเลย สไลด์ สไลด์ โอ้ยส่งเบาไปอ่ะ วิ่งเร็วๆเอ้ยโอ้โหแม่งหมดเวลา เสมอกันอยู่นะฮะ ไปบุกขึ้นละ เลี้ยงเดี่ยว ช่างแม่งเตะหมดเรียบร้อย 2-0 ไอ้ 2-1 สงกรานต์ สินบอกว่าอ่านไม่ออกสงกรานต์สิน ได้จะใช่ เตรียมสไลด์นะ สวยกูได้เลี้ยงเดี่ยวอีกแล้ว โอ้โค้งแรงเกิน ไม่โค้งมันต้องยืนอยู่ประมาณตรงนี้ ถ้าจะให้มันโค้งสวยๆนะ ชื่อแปลกๆแม่งน่าเบื่อ ทำไมมันชอบเตะออกวะกูรำคาญเนี่ยตัวละครแม่งไม่ไปเก็บบอลเนี่ย ต้องรอคนมาอีกไอ้พวกตัวโหดๆนี่แม่งเห็นแก่ตัวจัดเลย น่ะเอาอีกแล้ว ไม่ออก ติดอะไรนักหนาวะ เอาเฮ้ยตัวละครสตันอะไรอ่ะ โอ้ ไม่แดงอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยเกม ดีนะกูยังมีตัวโหดอยู่ สองตัวเดี๋ยว โอ้โห98เลย กูไม่มีตัวมาแทนมันละ กูท้อ แม่งเอ้ย ไปแบ็คขวาไอ้ปีกขวา ช่างแม่งกูเลี้ยงเดี่ยวได้แต่กูไม่เลี้ยงมง หัวร้อนนิดนึงแล้วเนาะ ไม่ฟาวได้ไงวะถ้าเป็นในฟีฟ่าโมบายมันจะมีแบบเป่าให้บอกว่าฟาวไหม ช่างแม่งแล้วใบแดงอีกตัวหนึ่งจะเป็นไรไปแล้ว ใบแดงอีกตัวหนึ่งจะเป็นไรไป ไอ้หาเนี่ยใบแดงเถอะไม่เป็นไร กูเตรียมสไลด์ละ เอ้ยรอดเว้ย เตะทิ้งแม่งเลย เสมอว่ะ
สามารถทำกำไรและถอนเงินกำไรออกจาก Olymp Trade ได้อย่างไร ผมไปที่เมนูฝากเงินเพื่อทำการฝากเงิน
มาทำไมวะโฆษณาอีเวน
และเติมเงินบาทหรือเงินสกุลอื่นเข้าบัญชี
โอ้ย ดีหน่อยที่เราอย่างที่หนึ่ง ได้แค่2ดาวเองเหรอ 8 เนี่ยนักโดนใบแดงในตำนานเนี่ย4ตัวติดเนี่ย เจออะไรวะ เจอบราเรนบาฮาเรน อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับ จัดทีมใหม่แป๊บ อันนี้มันต้องไปหน้า8 9 8 8มีไหมมี8 9อยู่มี8 9ชั่วคราว ไม่ได้ว่ะ ยิงไม่ได้หนักเลย ก็ไม่ได้อีก โอ้ ใช้ตัวนี้แล้วกัน โอ้ยไม่ได้ตัวนี้ได้แน่นอนโอ้ยโอ้ย ขอไปแล้ว ไม่ ทำไมไม่มีตัวไหนไปเล่นเป็นแบ็คได้หรือวะ อย่างนี้ ดีแล้วตัวไหนโดนใบแดง นี่เอาคนนี้มาแทนในหายนี่ นี่เป็นแบ็คได้ปะไม่ได้อะ อย่างเงี้ยแหละ อย่างนี้ชั่วคราวก่อนนะ ชั่วคราวก่อน เฮ้ยอันนี้เล่นไม่ได้เหรอ อย่างนี้ได้โอเค ไป แมตช์สุดท้ายละแมตช์สุดท้ายละจะปิดคลิปละ ขอจัดการไอ้นี่ก่อนแล้วก็ต้องเป็นแชมป์ แมตช์สุดท้าย พอละเลิกเล่นละ เล่นแล้วยิ่งหัวร้อนเลย ผมขอไม่พูดนะ ผมจะเล่นแบบเงียบๆละ มันโดนแต่ขากูเล็งบอลไปแล้วอ่ะ ยุงกัดอีกไอ้เวร เดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดด้วย เดี๋ยวอาจจะไลฟ์ก่อนคลิปนี้ลงก็ได้ คลิปนี้อาจจะลงทีหลังหลังจากผมไลฟ์นะ เพราะว่าผมจะเล่นเกมไอ้นี่ ฟุตบอลลีกของโลก มันสูสีกันจังวะ โอ้ล้ำหน้า โอ้ รีบดีอย่าช้าได้ป่ะรำคาญ ลงขวาอย่างเดียว ไงมีการหลอกด้วยฉลาดปะล่ะ ดูใหม่แล้วกันนะ เนี่ยเห็นไหมให้ไกลก่อนแล้วให้ค่อยส่งมาให้ทันอ่ะ หลอกด้วยโคตรฉลาด ไป เอ้ามันไม่วิ่งตามมา corner ดิ โอ้ไม่ได้ corner อีกมันโดนตีนมันไม่ได้หรอ ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้อารมณ์เสียไว้ก่อน เพราะไงก็ จะตกไปเป็นที่2ที่3ไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นก็ต้องทำคะแนนสูงๆมาเหมือนตาแรกๆ เฮ้ย แมว เนี่ยเห็นไหมทุกคน ผมส่งแบบพาส มันจะแบบค่อนข้างจะติดบล็อกอะ อองลี ไม่ออกอีก น่ะมันไม่ทุ่มหวะ ของจริงแม่งโคตรเสียเวลาเลยเนี่ย เห็นแก่ตัวจัด โดนจุดโทษนะ เหลือแค่ 6 นาทีแท้ๆ แทนที่กูจะได้จบแบบง่ายๆเลยนะ เฮ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ แต่ที่ดีๆ คือไม่เข้าอ่ะดีแล้ว เรียบร้อยชนะ พอละ พอเลิก ให้ดูสกอร์แล้วก็จบเลยนะ
ของกินแบรนด์ดังต้องสั่งฟู้ดแพนด้า
ไอ้เวรนี่โฆษณาไม่ให้ดูสกอร์ ยูเบกิสถานแม่งตึงว่ะ น่ากลัว นี่นะ ธัญบูรณ์ยิง 12 ศิวัตรยิง 8 ไม่ดิ แอสซิสต์ 8 ส่วนปังปอนเซฟไป 4 ใบเหลืองใบแดงอย่าไปดูมันไม่ดี โอเค พอละ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย อย่าลืมไปโหลดเล่นกันด้วยล่ะ ขามุย บ๊ายบาย